งานไม่ไหวครับ
โอเคครับ <coughs> กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้นะครับมาไลฟ์สดกันช่วงบ่ายๆ ขอไปทางเย็นแล้วนะครับเพราะว่า วันนี้จะมีคิวการทำงานทั้งหมด 3-4 คิวไม่รวมกับล้างรถธรรมดานะครับก็จะมีในส่วนของคันนี้รับงานมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับก็คือรถ Mercedes Benz นะครับ S350D นะครับตัวใหม่นะถือว่าตัวใหม่ล่าสุดแล้วกันผมว่าคือใหม่กว่านี้นี่เป็น EQS แล้วนะฮะ EQS เคยทำมาแล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นS Class นะครับเป็นตัว 350D นะครับคันนี้มาทำอะไรที่เรานะครับแน่นอนครับ เปลี่ยนฟิล์ม V-Kool นะครับก่อนหน้านี้รถคันนี้ก็เป็นรถใหม่นะครับแต่น่าจะติดฟิล์มจากทางศูนย์มาหรือว่าทางศูนย์แถมมาก็ตามแต่ลูกค้าท่านนี้ใช้แต่ V-Kool มาตลอดเขาสังเกตได้อยู่แล้วว่าความร้อนมันแตกต่างกันไม่ได้รู้สึกไปเองแน่นอนครับและที่เปลี่ยนฟิล์มเนี่ยเปลี่ยนฟิล์มใสกว่าเดิมนะ ไม่ได้มืดกว่าเดิมนะ และรับรองว่า เย็นกว่าเดิมแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นโปรแกรมการเปลี่ยนฟิล์มนะครับจากฟิล์มเดิมที่มาจากรถหรือมาจากศูนย์ก็ตามนะครับ ดำกว่านี้ตอนนี้เปลี่ยนเป็นซีรีส์ X นะครับของ V-Kool ก็คือ X40 รอบคันก็คือตัวที่ค่อนข้างใสนะค่อนข้างใสมองเห็นแต่ไม่ร้อนนะครับแล้วก็ในส่วนของคันนี้มีส่วนของหลังคาสลูปด้วยหลังคาสลูปเนี่ยก็คือเวลาโดนแดดโดนความร้อนเนี่ยมันกระทบโดยตรงเลยนะฮะถ้าฟิล์มไม่ดีหรือว่าโดนความร้อนนานๆเนี่ยมันก็จะร้อนเผาที่หัวเลยแต่ว่าตัวฟิล์ม V-Kool เนี่ยบอกได้เลยว่าแตกต่างแน่นอนคันนี้ไม่ใช่คันแรกของลูกค้าท่านนี้นะสำหรับฟิล์ม V-Kool ลูกค้าเปลี่ยนมาประมาณ 5-6 คันแล้วนะครับคือที่จริงมีแค่2คันมั้งที่ผมได้รถแบบไม่ติดฟิล์มไปอ่ะ ก็ร้อนจริงๆอ่ะแต่ติดเสร็จรู้สึกได้เลยว่าแตกต่างนะครับแต่คันนี้เป็นคันอีกหลายๆคันนะครับแต่ว่าคันนี้ติดฟิล์มมาก็จะต้องลอกต้องใช้เวลาลอกฟิล์มกันนิดนึงตอนนี้รู้สึกว่าจะเปลี่ยนไปหลายบานแล้วเดี๋ยวผมขอกลับกล้องมาให้ดูด้านหลังนะครับ เนี่ยตอนนี้ขั้นตอนการติดฟิล์มเนี่ยฟิล์มเดิมเนี่ยอันนี้ไม่มีตอนนี้ลอกออกไปหมดแล้วนะครับอันนี้ติดมันต้องมีน้ำเพื่อให้ฟิล์มเข้าที่ก่อนนะครับ และบานนี้กำลังทำความสะอาดอยู่สังเกตดีๆนะจะมีคราบกาว อันนี้ออกไปเยอะแล้วนะออกไปโห 90% แล้วก่อนหน้านี้จะเยอะกว่านี้จะเหลือนิดหน่อยตรงนี้มาเนี่ยกาวป่ะนี่เนี่ยกาว เห็นไหมเนี่ยแต่ตรงนี้เป็นกาวอยู่นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับเป็นกาวอยู่จะต้องเอากาวออกก่อนนะครับถึงจะติดอย่างนี้ได้แล้วติดเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้ติดแล้วใช่ไหมครับนี่ติดแล้วมองจากตรงนี้นะครับที่จริงเนี่ยฟิล์มเดิมเนี่ยมืดกว่านี้แต่ตอนนี้ใสดูยังไงว่าใสนะครับถ้ามองดีๆเนี่ยเห็นช่างอยู่ข้างในแต่ถ้ามองจากข้างนอกเนี่ยไอ้จากมองจากข้างในเนี่ย ใสแจ๋วเลยเห็นไหมนี่ช่างนะครับอันนี้ฟิล์มแล้วบอกได้เลยว่าไม่ร้อนนะครับไม่ร้อนเลยนะฮะอันนี้คือเป็นอีกหนึ่งนะครับผลิตภัณฑ์ที่มี ไม่ต้องบอกต่อเลยอะเพราะลูกค้าใช้แล้วไม่กล้าเปลี่ยนใช้ยี่ห้ออื่นนะครับแล้วก็ S-Class คันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังถึงความสวยงามกันข้างในนะครับก็อันนี้ให้เดี๋ยวให้ช่างเขาทำงานต่อก่อนขอบคุณนะครับนี่ครับวีคูวิภาวดีด้วยนะครับที่ให้ความสะดวกนะครับมาทำงานกันถึงตรงนี้เลยนะครับนี่ครับสวยงามนี่ก็ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นปะ S-Class นะครับสำหรับใครที่ชอบแพ็กเกจนี้ก็ โอเคนะเป็น X รอบคันแล้วก็ไม่รบกวนสัญญาณคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าด้วยนะครับใสแต่เย็นนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ รถระดับสูงใช้กันนะครับและบ้านนี้ไม่ได้คันแรกนะครับ เป็น 7-8 คันแล้วนะครับขอบคุณมากเลยโอเคเดี๋ยวพาไปดูกันอีก1 ถึง 2 งานนะครับสำหรับวันนี้นะที่ร้านก็จะมีงานในส่วนของการล้างรถก็คือล้างปกติลูกค้าก็มาล้างกันไม่ค่อยเยอะหรอกที่จริงอ่ะที่ร้านเราจะมีในส่วนของงานที่ maintenance นะครับแล้วก็ในส่วนของงานที่ มี detailing อีกหนึ่งคัน ในส่วนของการ maintenance เนี่ยลูกค้าคันนี้เอาผาด ใช้งานไปสักพักแล้วแล้วก็กลับมาแล้วก็กันชนหลังรู้สึกไปโดนชนมาก็ทำสีเรียบร้อยแล้วกลับมาเคลมแล้วก็ทำการ ขัดให้ใหม่แล้วก็ เคลือบแก้วให้ใหม่เฉพาะกันชนแล้วรอบคันเนี่ยก็เป็น maintenance อันนี้ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วลูกค้ากำลังจะมารับรถนะครับส่วนเฟอร์รารี่ข้างหลังนี่คือล้างเคลือบสีแบบฝากจอดนะครับโอเคพาไปดูกันอีกหนึ่งคันวันนี้นะครับก็มีอีกหนึ่งคันที่ ถ้าใครได้ไปงานออโต้ซาลอนเดี๋ยวก็ต้องได้เจอเขาแหละเพราะว่าตอนนี้รถคันนี้อีกสักครู่หนึ่งเราจะพาเข้าไปประทินผิวกันข้างในก็คือ 350Z คันนี้ฮะเดี๋ยวผมขอกลับกล้องดีกว่านะครับใครที่เป็นสายรถญี่ปุ่นเนี่ยก็ต้องรู้จักเขาดีอยู่แล้วแหละนะครับเพราะว่าเป็นรถที่น่าขี่นะบอกไว้เลยว่ารถที่น่าขี่แล้ว ราคาล้านนิดๆนะครับ เป็นรถสปอร์ตขนาดที่ค่อนข้างใหญ่เครื่องนี่ 3,500 ซีซีกำลังนี่ไม่ต้องบอกเลยเหลือเฟือแต่ว่าเป็น NA นะไม่มีเทอร์โบก็ดีนะไม่เปลืองน้ำมันแต่ถือว่าถ้าขับใกล้ๆก็เปลืองอยู่คันนี้นะฮะเป็นสีดำนะครับไม่มีผลึกเมทัลลิกแล้วก็ถ้าเข้าไปในห้องเนี่ยจะเห็นรอยค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเขาจะไปโชว์ตัวกันเดี๋ยวพาไปดูเห็นไหม รอยค่อนข้างเยอะนะก่อนที่เราจะพาไปขัดกันเนี่ยถ้าผมมีโอกาสเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันยังไงก็อยู่เกินพรุ่งนี้แน่นอนเดี๋ยวเราพาไปดูกันว่า ก่อนขัดกับหลังขัดแล้วเนี่ยนะครับสำหรับเจ้า Ferrari Z350 คันนี้นะครับจะออกมาไฉไรขนาดไหนรับรองว่าเดี๋ยวตอนอยู่งานออโต้ซาลอนเนี่ยคันนี้เขาต้องเงาสะใจกระแทกตาคนเดินไปเดินมาอย่างแน่นอนนะครับโอเคนะสำหรับวันนี้นะครับมิกกี้เสียรถสวยนะครับขอทำงานต่อก่อนนะในเรื่องของการล้างรถนะครับใครที่สะดวกที่จะเข้ามาเนี่ยต้อง อย่างเวลานี้มันกี่โมงเนี่ย แนะนำให้จองคิวก่อนนะเพราะว่า ใกล้จะเย็นแล้วเดี๋ยวจะปิดร้านแล้วเราปิดร้าน6 โมงนะครับก็ขอทำงานในส่วนนี้ก่อนก็จะมีทีมอีกทีมหนึ่งเพื่อรอล้างนะครับใครที่จะล้างตอนนี้นะครับยังล้างทันก่อนที่ฝนมันจะตกนะฮะแล้วก็ในส่วนของรถ Mercedes-Benz น่าจะได้ส่งภายในวันนี้5 โมงเย็นไม่เกินนี้แหละนะเพราะว่าคันนี้ต้องลอกฟิล์มค่อนข้างเยอะเหมือนกันโอเคนะสำหรับวันนี้มิกกี้เสร็จแล้วสวยขอลาท่านผู้ชมกันไปก่อนครับงานเต็มร้านเลยสวัสดี